ยายพรสิอัน ยายพรสิเก็บอันเชอรี่เดี๋ยวว่าเชอรี่ดกดก บางเนี่ย เต็มต้นเลยนะคะเนี่ย แดงแดงเต็มเลยพี่น้องแดงแดงเต็มเลย บางเด้อ เพิ่นบ่พากันเก็บกันยายพรก็เลยสิเก็บให้ได้บาดนี้ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่ เก็บก่อนที่นกสิมากิน เชอรี่ดกเด้อ มันหน่วยแดงมันสุกเลยเด้อนี่ มันสุกแล้วเพิ่นบอกว่าท่านสุกนะมันสุกแล้วมันบ่ดำเด้พัน ต้นนี่มันบ่ดำมันแดงมันนิ่มเลยเด้ หวานแล้วหวานเปรี้ยวนิด ไม่ได้หวานฉ่ำมัน ดกมาก ก็ต้องปีนพี่น้องมันเตี้ย งานี่ไหมจริงนี่โอ้ต้นนี่เนาะ เอาต้นใหญ่ผุนสูงสูง สูงสูงก็มีอยู่แต่มัน สูงอะนะมันต้องปีน ต้นเล็กๆนี่ไม่ต้องปีนนะคะเนี่ย ดกเต็ม ต้นเล็กๆไม่ต้องปีน บางต้นนี่นะ ต้นนี้ก็เต็มอยู่ เนี่ยต้นนี้ดำแล้ว โอ้แสงแดดสะท้อนพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวมันก็ร่วง เฮ้ยแซ่บ แซ่บเลย เนี่ย มันก็โอเลยเด้ โอ้ มาเบิ่งเชอรี่พี่น้อง ดกคัก ดกนะคะแต่ลูกไม่ค่อยโต เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่ เก็บก่อนที่นกสิมากิน เชอรี่ เชอรี่ มันสุกเลยเด้นี่มันสุกแล้วนะเบลล่า แซ่บหวาน เต็มเลยค่ะ เต็มเลยค่ะเป็นพวงเลยค่ะ เป็นพวงเลยพี่น้อง เป็นพวงเลยค่ะ ดกมาก มาเก็บน้ำกันมัน ไม่ต้องปีนยากเลยพี่น้อง ยื้อเอา ดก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 มาเก็บบัดนี้พี่น้องจ้า นี่นะ มาเก็บนำกันจ้ามาเก็บนำกันมาเด้อ พุ่นนะ พุ่นนะ ดกแห้ง ดกแห้งดกแห้ง เดี๋ยวยายพรสิเก็บเด้อบัดนี้ วางโทรศัพท์ก่อน ต้นนี้สิซ้ำกว่าต้นนั่นโอ้ย น้ำโอ้ย นี่แม่พี่น้อง คันเฮาบ่เก็บเพิ่นก็บ่เก็บได้เดี๋ยว นกก็มากินเบิด เพิ่นปลูกไว้ให้นก เพิ่นก็สิเก็บกินก่อน ต้นมันไข่อยู่ต้นมันบ่สูง ต้น อาร็อกกี้ มาเก็บบลูแบร์เออไม่ใช่ เก็บเชอร์รี่ เขาเรียกอะไรนะสวีเดนเรียกอะไรนะ Vad heter Sweden svenska?
Körsbär.
Körsbär ภาษาอังกฤษกับเชอร์รี่เนาะพี่น้อง สวีเดน körsbär บ้านเฮากับเชอร์รี่คือภาษาอังกฤษ <laughs> นี่จะเก็บได้แค่นี้แหละพี่น้องเมื่อกี้ เก็บแป๊บเดียวบ่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกเหลือเต็มต้นอยู่ยังแดงเต็มต้นอยู่จ้ะ มื่นขี้ตมเพราะว่าดินมันแฉะก็เลยเศร้าเก็บได้แค่นี้แหละจ้า ไปละพี่น้องไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า